เมื่อเสียงสสพรรคการเมืองฝ่ายค้านมีไม่เพียงพอที่จะร่วมกันลงชื่อเพื่อขอเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญพิจารณาเห็นชอบและอนุมัติพระราชกำหนดสามฉบับและร่างพระราชบัญญัติหนึ่งฉบับให้มีผลบังคับใช้โดยสมบูรณ์ตามรัฐธรรมนูญครับจึงต้องส่งตัวแทนหกพรรคการเมืองฝ่ายค้านยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้มีการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญครับ คณะรัฐมนตรีตราพระราชกำหนดสามฉบับได้แก่พรกให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า วงเงินไม่เกินหนึ่งล้านล้านบาทพรกการรักษาเสถียรภาพของระบบการเงินและความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศเพื่อจัดตั้งกองทุนวงเงินไม่เกินสี่แสนล้านบาทและพรกการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบวิสาหกิจวงเงินไม่เกินห้าแสนล้านบาทรวมถึงร่างพรบโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งแสนสามร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท นอกจากร่างพรบโอนงบประมาณแล้วพรกทั้งสามฉบับของคณะรัฐมนตรีมีประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้มีผลบังคับใช้ไปแล้ว ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ตามกระบวนการพิจารณาตรากฎหมายให้สมบูรณ์รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กำหนดให้พระราชกำหนดเป็นกฎหมายจำเป็นเร่งด่วนที่พระมหากษัตริย์ทรงตราให้มีผลบังคับใช้ได้ตามที่คณะรัฐมนตรีเสนอ แต่กำหนดเงื่อนไขไว้ด้วยว่าคณะรัฐมนตรีต้องเสนอให้รัฐสภาเพื่อพิจารณาโดยไม่ชักช้าถ้าอยู่นอกสมัยประชุมและรอการเปิดสมัยประชุมสามัญจะเป็นการชักช้าก็ต้องเรียกประชุมอนุมัติโดยเร็ว แม้จะไม่ใช่เจตนาเลี่ยงที่นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาชี้ว่าเป็นอำนาจของรัฐบาลที่จะกราบบังคมทูลขอเปิดสมัยประชุมวิสามัญแต่ก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่าสอดคล้องตรงกันกับนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีที่ย้ำถึงความไม่พร้อมของสถานการณ์และเหตุผลการจัดประชุมรัฐสภาท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลังฝ่ายค้านอ้างอิงถึงความจำเป็นเร่งด่วน
ท่านประธานได้ช่วยกรุณาพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
และความสำคัญที่ต้องรอบคอบในการบังคับใช้กฎหมายอันเกี่ยวเนื่องกับงบประมาณ แต่สสหกพรรคการเมืองฝ่ายค้านมีจำนวนเสียง สองร้อยสิบสาม เสียง แต่จำนวนเสียงการเข้าชื่อกันของสสที่จะใช้สิทธิ์ขอเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญตามรัฐธรรมนูญต้องมี สองร้อยสี่สิบหก เสียงขึ้นไป จึงต้องอาศัยช่องทางการตัดสินใจของคณะรัฐมนตรีที่จะพิจารณาความสำคัญและดำเนินการโดยเร็วหรือไม่ชักช้านี้ และมีข้อสังเกตว่าบทบัญญัติท้ายความของวรรคสามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ชัดหากสภาไม่อนุมัติหรือสภาอนุมัติแต่วุฒิสภาไม่อนุมัติและสภายืนยันอนุมัติด้วยเสียงไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาให้พระราชกำหนดนั้นตกไปนี่จึงอาจเป็นเหตุผลให้ต้องคิดรอบคอบและรอบด้านที่จะเปิดประชุมรัฐสภาพิจารณาพระราชกำหนดทั้งสามฉบับนี้ด้วย สัปดาห์นี้ หก พรรคการเมืองฝ่ายค้านแสดงเจตจำนงแล้ว สัปดาห์หน้าน่าจะมีความชัดเจนว่ารัฐบาลจะให้การตอบรับหรือไม่ หากไม่ก็ต้องเป็นไปตามกรอบเวลาเดิมที่จะมีการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยสามัญทั่วไปวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ครับ และอย่างเร็วที่สุดก็น่าจะได้พิจารณากฎหมายทั้งหมดนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ ท่ามกลางข้อสังเกตว่ากรอบเวลาการประชุมชัดแล้ว แต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดยังไม่ชัดเจนว่าจะหยุดยั้งได้หรือไม่ครับ